น้อยใจเฝ้าแต่เอาผัวไปเลี้ยงยาผุดตัว ความสุขนอกบ่มีทอแม่งากินน้ำตาคำเศร้านั่งกินข้าวบ่อิ่มคำเป็นจังสี่พิมพ์ฟ้านั่งกะจังได้ดวงลำมาถามปีทงความหลัง สัญญารักสองคนเอาคงยังจังว่าเอาดอกมาสอน และอยากมาซ่อนน้ำอายเบ้าปีจานคนเก่าว่าจังได้เรื่องความหลังความเก่า ยายใจพิมพ์ผ้านี่มันมี ดังเปือนอย่าลืมน้อง
ใจอ่อนละเด้แม่
ผู้อยู่ของ เด้อแฟนเด้อ เด้อ อีจานเอ้ย
คันเป็นหมู่เจ้าหมู่เจ้าเสียจังไดเอา ผู้ใดว่าใจอ่อนก็ร้องเบิ่งเสร็จแล้วเนาะ ที่แรกใจก็ก็เต้นตับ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 อยู่ดอกบานนี่คืออ่อนหยวบหยวบหยวบลงไปสี่บาน
อันเว้าความในใจสู่พิมพ์ผ้าฟังแน่
พิมพ์ เออ
เว้าอีหลี
พี่นี่ก็มีแนวสิเว้าสู่พิมพ์คือกันเด้
ก็เว้ามาที่ละพี่จาน
พี่นี่ก็บวชมาโดนบวชเพี้ยนเขียนอ่านมาตัวอย่างคือแนว
เออ
ก็บ่ลืมหีบ่ลืมคล้องเด้พิมพ์ฟังเด้อพี่สิเว้าสู่ฟังเด้อ
บอกความในใจเจ้ามากก็สิอันเป็นก็คือก็คือพิมพ์ผ้าสิเป็นผู้ฟังเป็นตาเฮ็ดต่อบ่
พิมพ์เอ้ยพิมพ์น้องเจ้าอย่าเดินผิดของแล้วนั้นมันบ่แม่น
ไปหยังสิว่าจังซั่น
ผิดเหตุบานเด้อแฟนผัวก็มีโลกกะใด จังใด เจ้าสิหวนโหน
ข่อยยังคิดน้ำเจ้าบ่ลืม
เรื่องความหักสองเฮาได้มีมาตั้งแต่ต้นเจ้าอย่าบ่นทวนหา เบาผิดจานบ่เคยผิดสัญญา คิดขึ้นมาให้มันเออ กุมเออ
เอาไปยังสิสิบ่ลืมข่อยแน่จังสิบ่เคยตัวขึ้นแม่เปียงขึ้นแม่เปียง
ว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆคนสวยเอ๋ย เดินตกหลุมพยายามปีนขึ้นยาหวนจิตมากเกินไว้ความเข้าหัวใจแบ่ง
ข่อยคิดฮอดเจ้าข่อยก็อยากเว้า
ความเจ็บแสบพอแห้งขอน้ำนางน้องยาวเอา ให้มัน เต่าเข้าวางสวง อีกอันหนึ่ง คนมาเห็นเพิ่นสิทวงว่าเฮาปวงบ้าตันหา อยากมาพิมพ์อยากมาก็จะพิมพ์จมคาถา พิมพ์ไอ้พิมพ์
ว่าจังได
ฟังฟังคักคัก
ว่าจังได
พิมพ์ไอ้พิมพ์ ป่าผัวมากะพ่อใคร บ่ห่วงใหญ่น้ำกำตะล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 อง
อีหลีเด้อความนี้อย่าว่าบ่ได้ว่าเด้อ
แล้วเพิ่นยังว่า
คือแล้ว
เล่นเมียเขามันผิดของโบราณเขา เศร้าสามันเป็นบาปพี่จานสาบตลอดเตียงอย่ามา
ฟังเด้อพ่อเด้อ
เตียงให้เกาเสียง
มีคาถาดีเด้อพ่อ
เรื่องความหักสองเฮาได้มีมาตั้งแต่กี้ทั้งจานพี่บ่ลืมหลง ถึงสินอนใน โลง เบาพี่จานเอา ย บ่ลืมได้
แม่นี่หลีบ่อยจานความเนี่ย
แมน ยอมเสียใจให้เธอไปมีสู่ อย่าสายจานผู้ขึ้นเมื่อบ้านผัวสิดาเอาลูกค่อยหลายสิพะไง อันสาวหนึ่งกับเอิกเอิกเอิกซ้ำนี่นะคันร้อยหนึ่งสิเอิกหลายกว่านี้ได้พอ คันใบสีม่วงแห้งสิเอิกอยู่เบิดขึ้นนะวะ เออแล้วเรามาบอกสิเจ้าว่า
เอ้ยล้านนา มักคักแต่ลูกพ่อ
ยอมเสียใจให้เธอไปมีสู่อย่าสายจานกูขึ้นเมื่อบ้านผัวสิดา
บ่ว่าดอก
ทูนหัวเอ๋ยผัวหูว่า เธอมาหา ในมือนี้ สิมีเรื่อง อย่างแน่นอน ขาวพรพร โอ้ย สู่เก่า เมียเขาเออ พิมพ์
บ่บอก
เอาสิซะ
เอาจังได
เว้ากันเป็นกันสินะเอาเว้าให้มันแก้วง่ายๆ
เอาจังไดเจ้าเว้า
คำเจ้าขึ้นเมื่อบ้านเนาะ อุ้ยบักลาคำแพงก่อนคำแดงทองคำก่อนทองแข็งคำแพงไข่จักจันไม่บ่มาฟังล้ำเป็นแต่ลูกบักลาไปขอใบร้อยแล้วมีแม่มาเด้อลูกคำเด้อบ้านเด้อ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อล่ะเด้อหลานเด้อ คุณเด้อหลานคำแพงนี่แม่
คำแพงไข่จักจันดีหลาย
อันลูกผู้ใดเราก็อยากเห็นพ่อใหญ่ไปนี่ ถ้ามาฝึกให้ลูกสอนฟังล่ำเป็นคักแท้ เจ้าที่ฟังเสียงบานเย็นบ่อยพอลูกข้อแบบนั้นบ่ ที่โอ้คือโอ้ขอบคุณเด้อพ่อขอบคุณเด้อ
มาแล้วก็พอ
เอานี่ติดนวดไปหน้าจันนะเจ้า
ติดหนวดนะจันไงเจ้าคอยว่าเจ้าติดอันคอยว่าติดเด้เดี๋ยวนี้คอยว่าเจ้าสิเริ่มติดอันคาถาของใหญ่ไม่ใหญ่นี่แล้ว
ฟังเลยจานเจ้าอย่าลืมความเจ้าเบาเด้อเจ้าพอท่านเอาลูกเอาเมียเจ้ายังบ่ลืมสัญญายังคิดเห็นผ้าผืนเก่านี่แม่นบ่
เออ เอา เห็นคือเก่าอยู่คอยเห็นเจ้าเอาผ่าเพิ่นผ่ามาก็หัวใจหักว้าวมันยังไง
ก็หักเจ้าบ่เศร้าแม่จ้ะ
คอยคิดว่าเจ้ายังสิหักยังแพงคอยอยู่
เจ้าอย่าลืมสัญญาเด้อ
แต่มัน มันเสียอย่างเดียวเจ้ามีลูกมีผัวเลยเจ้ากล้าปาผัวบ่
อย่ามาเว้าเล่นเด้อ
บ่ได้เว้าเล่นครับเกิดว่าเคยเว้าเล่นจักเทื่อ
เอาไปเถอะว่า
ครั้งแรกนี่ที่เคยเว้าแล้วมันยิ่ง
นี่ คันข่อยป้าผัวมาเจ้าสิให้ค่าดองข่อยหลายปานใดเอาอันให้หน้าฝาทางว่องค่อยก็มีแต่เจ้าพ่อแม่ตายบ่บุญมาเจ้าก็หลายเจ้าสิให้ค่าดองข่อยจักบาทเอา
เอาสิพิมพ์เว้าพื้นเงินน้ำพีเนี่ยเนาะจ้างคนไปตายมือละแปดเก้าคนก็ได้เดียวนี้เอ้ยประหยัดเปียกแปะแปะเต็มกระเป๋า
อีหลีเด้อพวกเว้าเจ้าเด้อ
คันเจ้ากล้าไปป่าผัวมาจังมาเว้ากันว่าเอาเจ้าจะได้เท่าไรก็ให้เจ้าเท่านั้นนะ
เป็นตาคือบ่
บ้านโคกโน้นสมบูรณ์นี่ว่าบ้านโคกนี่ก็บ้านโคกก็บ้านโน้นวะบ้านโคกสมบูรณ์นี่ว่ามีผู้ใดหน้าหลายสมัย
นี่ ใจพ่อ
ว่าโคกประสิทธิ์พอมันก็เปลี่ยนบ้านชื่อบ้านเพิ่น
ผู้เฒ่า นี่เราหูหนวกพอยังเพชรเจ้าเป็นพยานเด้ออีพอเด้ออีหมอสุกจอยไปใส่เป็นพยานเด้อหมอว่าหมอนี่บอกจังไอ้จานเจ้าจื้อข้อเบาเจ้าเด้อเอาจังสี่ซะข้าดองสินสอดพิมพ์ผ้านี่กับลูกสองแม่นบ่พิมพ์ผ้าว่าเสี่ยว
เอ๊ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ้าสิกล้าแจ้งไปบ้าง
ปาตีตัว ถึงเถ่าถึงเหี่ยวปันนี้มันจะได้หลายตายมันก็ต้องไป
หนึ่งแสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าดีสิบดีเด้
เก้าดีสิบดี
กล้าแจ้งไปบ้าง
เพราะกระเทินเลยคือว่าเก้าแสนเก้าล้านซะเอาสิซะเอา
นี่อาจารย์ว่า
ลดลงจักหน่อยก็เดียว
เจ้า
อันลดที่สองเนี่ย
เอาเจ้าสิกล้าแทงพิมพ์ผ้าหลายประเด็น
ลอง ว่าดอกตั้งเท่าไหร่จะ
เอาเก้าดีสิบดีซะเอาเก้าพันเก้าร้อยเก้าบาทซะเอา
ว่า เอาเก้าดีสิบดีเออ เออเอา
เจ้ากล้าแทงบ่
เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซะไป
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ไงอาจารย์มันเก้าดีสิบดีเจ้าอย่าลืมเด้อ
เอาเก้าพันเลย เก้าดีสิบโอเค
ถ้าพี่มาฝาผัวมาเจ้าบอกให้ด่าหมาสี่แม่เจ้าเด้อ
เออเจ้ามาเนี่ยสมมติเจ้าว่าเคยเจ้าด่าหมาสี่แม่ก็เลยบักจานบักหมาสี่แม่มึงว่าจังสี่เขาบอกเจ้า
เออ จือแล้วอีพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพชรเด้อ เออจำเด้อเมื่อนี้พี่ผ้าสิเมื่อบานเด้อพอเจ้าลืมสัญญาเจ้าบ่ได้ได้จำอย่าลืมเด้อ
เออ ไปเข้ามา
เออ เออพี่จาน แล้วเมื่อวันนี้พี่จานเอ้ย
ว่ามา
จำแล้วความหมายบอกว่าคือเก่าดอกใจนางเดินลงทางที่ขึ้นกลับคอยรับเอาเด้อเมียสอน
คือสิได้เมียอยู่ดอกแม่ใหญ่ส่งคืออยู่
ป่าเดนนบอนสั้นดอกคนเขาเอาไปโดนน้ำมือเดียดเขียดหลายเด้เขียดให้แม่ยาเท่าไว้แรงเศร้าจมเสียหัว
เจ้าว่าเราสิกล้าปาผัวบ่
พี่จ่าเอ้ย กลับเมื่อเฮือนสิบอกมันในหูบ่หวังอยู่ให้มันยัน
จ้า
พิมพ์ผ้านี่ตัดสินใจป่ามันแม่นบ่งอนอคืนคง
ส่งสิคืออยู่ดอกไปว่า
พ่อยี่เพชรเอ้ย
เป็นเป็นพยานให้ข่อยเด้อพญาเพชร
แม่นี่แหละเอ้ยคู่ตู้เอ้ยพ่อ เป็นจังไดว่าตัวน้ำตาหองกลับขึ้นมาให้เขาได้ เจ้าอยากฟังลูกข้อคอยบอกพอ นี่ก็ดวงเดือนดาวจรัสแสงเมียน้อยคู่น้อย พี่หอมจันหีอันมันบ่มา อ่าไม่ได้หีบ่อันเดียวมา อีพ่อเอ๋ยศาสตร์นี่เศร้าเลี้ยงยางขอบคุณเด้อพ่อ เลี้ยงหมาไทยกว่านี้ เนี่ยเจ้าอยู่ใช้กระซ่าปอดว่าเราเราขี้ได้ก็ค่อยนะ เลี้ยงหมาไทยกว่านั้น อันนี้อีดวงเดือนเมียน้อยคู่น้อยเมียน้อยคู่ตุ มาแสดงเป็นอีพิมพ์ กับฟังคน ซาดนี่เศร้าเลี้ยงแล้วยาม ผัวเก่าคน ซาดนี่เศร้าเลี้ยงแล้วยาเนาะพ่อใหญ่เพชรมันเป็นจังสี่เลี้ยงหมาใครกว่านั้นบ่ฝันพอ ว่าสิเคลื่อน ยืนน้ำแฟน มาฟังลูกพ่อไปพอยืนน้ำแฟนเอ้ยโอ้ เอ้ยโอ้ เอ้ย โอ้
เอาเสื้อเสื้อเนี่ย พอใจไปพอใจไปบ่ อัศจรรย์บ่ เอออัศจรรย์
พอใจแล้ว
เออเดี๋ยว ไปแจกไปแจกเข้าไปอีก
ไปบอกไปบอกไม่ไงไว้ไป
เออเออแม่
ไปบอกไม่ไงไว้ว่าเจ้านี่กอดอี
อัน ไปถอนไม่ใหญ่เอาไว้อีกแล้วเหรอมันมันเบิดไป
ไว้หมอลำดวงเดือนนี่กอดเจ้าแล้วกอดก้อนพ่อใหญ่เพชรผุนตัว